สบายดีพี่น้อง ฝั่งลาวและฝั่งไทย ต่างประเทศนำเด้อ มาพบกับเฮาคือเก่า บ่าวอุ้ยบ้านสีวิไล เปิดภาพมากับพี่น้อง แดด แดดมีลมแหน่พี่น้องเอ้ยนี่ สบายดีตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ยนี่ อยู่บ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใด เฮ็ดงานคือเก่านี่พี่น้อง บดพริกพี่น้องเอ้ย เอาถังออกมาเลย ประมาณหกถังพี่น้อง มื้อนี้บ่หลาย แล้วก็ย่างปลาเฮา ย่างปลานำพี่น้องเอ้ย ย่างแต่เตาเดียวพี่น้อง เตาน้อย เตาใหญ่บ่ได้ย่าง ปลาบ่หลายพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง วานนี้บ่ได้ลงคลิป พี่เขากำลังสิทำกับข้าวพี่น้องเอ้ย ทำกับข้าว ก็มีต้นหมอกต้นไม้พี่น้องเอ้ย เย็น บ่อนก็อยู่ แต่เสียงดังวืดๆ นี่พัดลมนะพี่น้อง มันติดอยู่เทิง เพิ่นบ่ทันบดพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ เครื่องบดพริก เครื่องบดตะไคร้ หัวจังไคร้ ขอโทษ บดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ทันล้าง เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามเด้อ กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป นี่เป็นหน้าบ้านเฮา ประมาณนี้นะพี่น้องนะ สามคน บางคนเพิ่นอาบน้ำ ถูบ้าน อาบน้ำยาอะไรก็ได้ มีบ่อนนั่งกินเบียร์ ชิลๆ แบบชิลๆ เลยพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่นี่ได้ บ่สะอาดสะอ้าน ล้างคักๆ น้อง เจ้าคุณก็ถูบ้าน แดดครับ แดดดีพี่น้องมื้อนี้ พี่เขาก็สิบดพริกเลยพี่น้องเอ้ย พริกแกง นี่เด้อ เปิดเครื่อง ดอกแคขาวพี่น้อง ตรงโน้นเลย ขาวๆ เห็นบ่พี่น้อง ขาว นี่ออกมาพี่น้อง พี่น้อง ครั้งที่สอง สดเลยพี่น้อง แคใต้ บ่อนบดพริกเฮาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เฮาก็จะเอาผ้าลงมาแช่นี่แหละพี่น้องเอ้ย กำลังปล่อยน้ำใส่ ปลาเฮาก็บ่ทันได้สุก ตัวสุกก็สุกไปแล้วพี่น้อง ตัวยังก็ยัง อันนี้สิเป็นมันขี้หนูเฮา พี่เขาเหยียบไปกินนี่พี่น้องเอ้ย เอาเปลือกมันออก อันนี้เฮาก็เก็บเป็นที่เรียบร้อย เข้าโกดังไว้พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ประมาณหกถัง มาทางกับสาวคุณกำลังเด็ดหมากพริก พริกสดๆ เลยพี่น้อง พริกแดง เปิดไฟ สบายดีพี่น้องนะสาวคุณ
สบายดีพี่น้อง
ท่านั่งเพิ่นก็ <laughs> คักขนาด ท่านั่งเพิ่นก็ได้งะออกก็คัก พริกสดๆ เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย พริกแดง อันนี้เป็นพริกเขียว อันนี้พริกเวียดนาม หรือว่าพริกกะเหรี่ยงนั่นแหละ พริกกะเหรี่ยง ตะไคร้ โอ้โห จังไคร้ กระเทียมมาเมื่อเช้านี่พี่น้อง เดี๋ยวว่าน้ำเต็มเลย อ๋อ น้ำเต็มเลยพี่น้องเอ้ย กะละมัง เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิบ่ยาวเด้อ สิขอตัวจบคลิปไว้เท่านี้ พบกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง กดติดตาม ไปละพี่น้อง